จังไดพี่น้อง ทักทายสบายดีกันเบิดสุขสุขคนสมองสุบอน พี่น้องเครื่องเครื่องเฮือนที่ ม่างพี่น้องเสาก็บอกก็หลายเสาเนาะ เสาเทิงเสาลุ่มเฮือนใหญ่น่ะก็สามหกเก้า เก้า เก้าบวกเก้า สองเก้าก็สิบแปดพี่น้อง สิบแปดโอ้มีแหละสามสิบ กว่าเสาพี่น้อง คาดว่า ตอนนี้แม่นเขากำลังเขาไปค้นเอาเครื่อง ลืมเลยพี่น้องลืมให้ตาจอยถือคลิปเขาไปถ่ายเพราะว่า มัวน้ำแต่ลูก แม่ฮะก็เป็นครบหอบอาทิตย์พี่น้อง หอบอาทิตย์เมื่อคืนนี้ หอดเวลาแม่เป็นปุ๊บ ครบหอบทิตย์ปั๊บ ลูกก็เป็นปุ๊บพี่น้องเบิดสองคนพากันหากเอื้อยกับไข่ เอาของอีหมดมาดิร้อยมาดิร้อยยังหากแล้วร้อยหากใส่นี่เด้อลูกเด้อ เบิ่งเบิ่งไม่สิไว้ทั้งหัวอีร้อยนี่ อืมหากใส่เงี้ยงหันเด้อ สบายดีปะลุงได้บ่ เออบ่ได้แล้วก็ยา อืมน้องก็บ่อยู่พี่น้องก็หากมีแต่หาก น้องนั่นสองเทื่อคืนนี้เอื้อยน่ะก็สองเทื่อ พากัน เป็นเอาโอ้ย น้องน่ะกินหลาย ออกนมเลยกินหลายกินแล้วบ่ขี้แน่ก็เลยอึดอัดอยู่ยากก็เลยต้องหากพี่น้อง คนมันหิวเด้พี่น้องกินตลอดกินกินกินบัดกินบ่หยำกินข้าวก็กินบ่หยำบ่บ่แล้วก็เตะเตะเตะ อมแล้วก็กลืนอมแล้วก็กลืน มันลดทำงานยากตีกระเพาะ น้อยๆนี่ รีวิวพี่น้อง เขาขอไปเอาหอบสอง สิให้อันตาจอยถ่ายคลิปคลิปตัวถ่ายมาบ้านนี่ก็บ่ได้มีเวลาลงคักซ้ำพี่น้อง บ่ค่อยได้นอนแน่คืนนี่ก็วนนำแต่ลูก ตัวนี้นั่นเครื่องเฮือนตัวนี้น่ะเพิ่นสิมาให้ สลับเพิ่นเฮ็ดเฮือนครัว เสาเฮือนครัวเอามาเฮ็ดเฮือนครัวพี่น้องเสาเฮือนใหญ่แล้วเพิ่นบ่ให้มันอันเฮ็ดเฮือนครัวบ่ได้ ดินแล้วลูกลิ้นรถลิ้นรถ มาเบิ่งพี่น้อง อ่ามาเบิ่ง บ่นอนเอาออกไปเบิดเตรียม เตรียมปั่นเครื่องหากลูก พี่น้อง เตรียมปั่น โหสิปั่นเครื่องก็ยังบ่ได้ปั่น เครื่องหากได้นะอวกยวกอยู่นะแม่นเบิดเลย พี่น้องเอ้ย เอาบ่นอนออกมาตากเลยเพื่อพวกคนหากเบิดสองคนโห อวกยวกเตรียมปั่นเตรียมหยังแหละ บรรยากาศ ในสายลูก เอามัมมัมมัมไปยืมของอีหมดแดงมาลิน เดี๋ยวลินถ่ายได้ไหมไปเปิดน้ำมาใส่ตู้เลยแม่จังบิดตู้ไว้เด้อ ป้าป๋ามามาป้าป๋า ป้าป้าไปอยู่น้ำเอื้อยป้าป้าเอื้อยบ่ได้ได้ น้องก็บ่อยู่พ่อน้อง ผลนะ ป้าป้าเอาเอาเอาไปลินนอกไปลินทางเฮือนครัวป้าเจ้าอีหมดมามันสิหยาดปะมันสิหยาดเมื่อปะ ปะปะลูกปะ ปะปะไปหาเอื้อยปะ ไปหาเอื้อยปะ ปกติมันตื่นมามันก็บ่ได้ยากดอกพี่น้อง มันก็ต้องกินข้าวกินน้ำแล้วมันมันก็อยากอยู่นะข้าวนะแต่ว่ามันแหน่นท้องมันแล้วก็บ่อยากให้มันกินหลาย กินแต่น้ำ ขนมนี่ก็บ่กินซ้ำมีแต่เก่ากิน ข้าวต้มขนม โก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  เป็นไดเอื้อยโอ้ลูกกล้วย แล้วบ่ได้ปวดหากบ่ลูก ต้นเหตุพี่น้องเอ้ยต้นเหตุก็คือขนมเพชร ขนมเวียดนะขนมมันยาวๆเผ็ดๆเด็กน้อยกินเผ็ดๆนะ เมื่อบ้านว่านเมื่ออยู่น้ำพ่อเลยพ่อ พ่อน่ะซื้อให้นี่ แน่ คันอยู่กับเฮาแล้วเฮาบ่ซื้อให้พี่น้องเด็ดขาดเฮาบ่ให้กิน กินเท่าไรก็ไข่บัดนั้นนะเฮาบ่ให้กิน อีแล้วอยู่น้ำเอื้อยถ่านี่บ่แม่สิไปปั่นเครื่องบ่ ยุงได้ขาวมุงนะกินหนานะ เห็นบ่มันกินนมนะอีแล้วก็กินนมติลูกจังบ่หายจังบ่กินข้าว อันนั้นปานใด จังอิ่มนมแน่ จังพออยู่ อันนี้ห่วยบ่ได้กินนมใส่ มันอยากแต่ข้าวท้องมันว่างมันอยากท้องมันว่างมันอยากติ อ้าว ไอ้ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา อีเตี้ยอยากกินข้าวพี่น้องทอดไข่ให้มันก่อน พี่น้อง อีน้อยนี่มันแอบบ่อยู่เลยเดี๋ยว สิถ่าถ่ายคลิปต่อบัดเข้ามาแต่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ สืบต่อพี่น้องกินหมาองุ่นย่างเท่านี้ เอื้อยกับพ่อเอื้อยมามาไม่เอาให้กินมา กินน้ำกันลูก ถ้ามันเน่ากับบ่กินนะลูกเด้ออะแม่ใส่ตู้ไว้อะ ให้ให้อยาก อยากกินอันนี้นะ อยากกินหากกินแต่แนวข่อยอยากพี่น้อง แนวข่อยบ่อยากข่อยก็บ่กินอีก พาเด้อลูกมาแก้ให้น้องก่อน
น้ำเสีย
กินแล้วกินแล้วมันเปียกดี กินหมักสมนะก็บ่กินหมักสมว่านี่ ว่านี่กินหมักสมมั้ง น่ะ โอเคอะ มันอยากมันอยากเน่าแล้วมันอยากอันนั้นแหละ จะเอา เบิดแล้วเด้ มื้ออื่น
อย่างนั้นน่านั่งตัวนี้ตัวนู้
บ่มีหมากงามๆมันนะลูก มื้ออื่นก็วันจันทร์เพื่อพอสิมาแต่เวียกอีก เงินพอสิซื้อมาอีกเบิดแล้วบ่มีเงินซื้อแล้วนี่
ที่เต็มห้องนี้
เออแบ่งอยู่ดอกลูกนี่แบ่งกันคนครึ่งนี่ไม่เอาในออก เอาอีกหน่อยอ่ะ เดี๋ยวน้องบ่กินเลยกินรสอีลอยนี่แต่มันไปได้มันบ่กินมันบ่สดนี่มันขาตู้มันอยากอันนั้นแล้วมันบ่กินนี่อ่ะ มีข้าวตู้แม่ก็ขอส่งแข้งผู้ใดไว้นี่นะ
อืม
ได้แล้ว ให้อยากอันนี้นะให้อยากไม่แต่อยากฮัก อันนี้จักอยากอีหยังดอกเนี่ยเพิ่นนี่ลูกแล้วเด้ลูกได้แล้วได้กินหมากใหม่โอ้ย ถ้าพ่อแกเช้าออกมา ให้ลูกมานั่งกินวันนี้กินได้ลูกกินได้ก็นั่งกินอ่ะ ดีมันถูก
เจ็บตอบ
เจ็บท้องเจ็บท้องเราบอกกินข้าวนะกินแต่ขนมกินแต่นั่นนะกินกินกินหมากใหม่ก็กินได้ไหม จับอายไว้แม่สิแก้ให้ใหม่นี่ แล้วก็สิกินบ่วันนี้บ่ยังสองหมากสุดท้ายได้มื้ออื่นก็บ่ได้กินเบิดมื้อได้ ตอนแรงพอมาก็สิได้กินหรือบ่ได้ หมากส้มก็ยังจักหมากหนึ่งบุ แล้วมันบ่เป็นกินแล้วก็แม่ก็บ่ให้กินได้ลูก อือฮึ พอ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 แล้วพอ
ไป วิ่งนำ
มิกนะอันนี้แม่ป้าหันได้วิกนะ เอาลูกออกนมเป็นทิศเลยพี่น้องน้ำนมยังบ่หนีอยู่ยัง บิงอึ้งเลืองอึ้งเลืองอยู่ให้ดมลูก ดมอีกเลยมีแห้งบ่ เออมีแห้งเลยดม แม่ได้กินแม่ก็ยังมีแห้ง เขาแก่ไม้ออกมาเลยพี่น้องล่าสุดพากันบ่ได้นอนเนาะพี่น้องเนาะกลางคืน หลับทั้งเอื้อยทั้งน้อง โห เขาแก่เขาแก่เสามาแล้วสิเบิ่งเขาเอาเสาลงมา เขาถอยรถเข้ามานี่แหละ เขาสิถอยรถเข้ามานี่เอาลงนี่เบิดเลยพี่น้อง ดำ รับเบิดทั้งเอื้อยทั้งน้องเฮ้ยเอ้ย พากันบ่ได้นอนเฮ้ยเนาะรับเบิดทั้งเอื้อยทั้งน้องวะ
อ่าดีว่ะ
เอาเอาคลิปเขาไปถ่ายหน่อยเด้อ อย่าโอ้ยอย่าเอเบิดแล้วเสานี่ ยังอยู่ ปาด
ไปอีก ว้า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 
อย่าเอาดังเด้อเฮ้ยเด้อ เสียงปากอย่าได้มาตื่น อย่าเต็งกันติอีพ่อมึงคือเอาเต็งกันตัวเสาเศษเดือนครัวมึง
เช้าน้อยๆเนี่ย ยกเอา
คือยกเอาเราเออไปเดี๋ยวแต่ เอื้อยนะดมวิกเลยมีแห้งว่ะเอื้อยนะ
ก็ได้บทเต็งกันมาก็ได้อันซ่อนกันนี่นะ
บ่เช้าใหญ่เช้าน้อยบ่มีดอกกัน
อืม ป้าเสาจากต้นนับมึงเบิดนะสุม
โอ้บ่ทันละหมดซ้ำ มาบ่ได้ ยังสี่ห้าต้น
เราบอกว่าให้สี่ห้าต้นแล้วพอดีเอาไม้ยาวออกมาแล้วพ่อ แล้วป้าให้เล่ามึงสิไปเอางิ้วบ่
ก็ว่าซั่นแหละ
เออไปแก่มาอีกเที่ยวนึงแหละจังไป เอาเสากับไม้ยาวออกมาให้เรามันเบิด
ไม่สั่นแล้วคนกินเองได้ดอก
เออเออ พอดีแล้วเอาเสากับไม้ยาวออกมาแล้วก็พอสู้กับไป
ไปไหน
เขาสิไปเอามางิ้ว
ซ่อนมาอยู่บ่เขาว่าบ่เต็งกันเล่นไปเลย
บ่เช้าใหญ่น่ะเรียนเช้าน้อยเต็งยังมันมีแต่เช้าใหญ่ได้นี่
ก็ต่อไม้เลี้ยนออกมาแหละ
เช้าน้อยเนี่ยมาต่อ เช้าน้อย
บ่ก็ว่าอยากเอาไปสุดใหม่นี่ล่ะอยากเอาต่ออีกบ่แม่นบ่ใส่ละพิมพ์ต่อมันหยังอยู่
ที่เขาที่ได้เห็นผู้เดียวแต่พวกผู้แค่นี้บ่
ว่า
ระวังเนี้ย ว่าเบิดสามร้อยห้าสิบ
นะ เช้าใหญ่เนาะ
เบิดแล้ว
ยังแล้ว
นะ
มัน เช้าใหญ่มันหนักกว่า
พอดีแล้วเข้าออกมาอีกบัดนี้แล้วเอาไม้ยาวออกมาแล้วพ่อ
ยังหาต้นผู้ใด
ป้าโต
เจ้ากระโดดกระเดีย
มันยาวนี่ใช้ใช้บาท เสาขึ้นเอาไม้พาดนี่บ่บัด
เออ
พี่ลึก
ผ่านแล้ว
พี่ลึกว่าสาวเฮือนเนาะของเฮือนบ่ลังบ่ได้น้อย
เบิดสองลังเฮ้ย
เอาเงินไทยสันเสร็จแล้วเนาะ
เป็นยังแล้วป้าไว้นี่แล้ว
ป้าพวกกินได้บ่
ไหนโอ้ยอยากว่านมากินผู้แหละ อยากว่านปวกเบิดนี่มากินผู้แหละเสานี่ล่ะ
เบิ่งเด้อ
อืมคงงูนี่จะหน่อย น้อยเนี่ย
ไปหาตั้งเขาเลยไม่ไม่บื้อบ่ได้
โอ้ยอย่าว่าบู
เออนะอึดบ่อึดก็สิเอาเสาเฮือนไปเฮ็ด
อืมมันบืดมันอย่าว่าว่าบืดไม่นะมันเห็ดมันบ่พอนี่นะ เพิ่นว่าไปจ้าง
มันบ่ได้มีแล้วมันลงมาแล้ว
จ้างพวกหมูบ่เสียเงินไม่พวกหมูเลยไม่บ่อยากเพิ่น
แม่นความลาวหั้นแหละ
มาบ่เฮ็ดขี้ตะไคร้นี่เสืองัวจ้าง
ฮะ
บ่เอาบ่สร้างจอยนะนี่จอยสองจอยนี่ก็เหลือเลยนะเนาะ
เจ้าเอาสร้างจอยช่องจอยนี่บ่
เอาเฮือนครัวนี่ก็ยังจอยสองจอยนี่
ไปหาเรา
เนาะตาจอย เจ้ากับตาจอยนี่เนาะจอยช่องจอยนี่เนาะหับโลด <laughs>
จักมือ
ยกเช้า ยกเช้าบ่ได้ห้องกับคนแถวน่ะเป็นอะไรเงี้ย หนักเลย
มึงตอนตู้ผมไหลงัวยางหล่อห้วยเฮ้ยแล้วว่ะ
อยู่ได้ลงลงได้เทไม่ใช่ก็
เขาก็ได้เห็นยังแล้วมาย่อเสานะเฮ้ยว่าฉันว่ามัดปืนปากมันย่อเสา เฮ้ยว่าฉันย่อเสาแล้วกูละบังหนาวๆหนูมึงเบิ่งนะว่าฉันเหือกูแตกออกว่าฉัน แกเสือก็ย่อปืนปาก
สาวเฮือนใหญ่แล้วก็แยกไว้
อันนี้ลงได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรก็หาเอา
ห้องหมอต้องมาย่อซอย
เสาดัวที่สามต้นหน่อย ฮะ นี่หกต้นไว้เนาะพอดีเลยนะ
อะไรนี่น่าอยู่ตัวนี้นะ
โอ้ยเฮือนสูงมันสิสูงสำเฮือนกู
เงินตัวเองแห่งสูงไอ้ว่ะเอ็ดเฮ็ดเนี่ยมันสูงเลย
อ่ะยกมา
นี่นะแต่กองเนี่ยพอดีจะเราตัดพื้นที่ โอ้ย
ย่านดอกกองไว้นี่ไม่ชุมนี่นะ ย่านพวกดอกย่านไม่เครื่องมันพุ่นย่านนะ
อ่าขึ้นตรงนี้เนี่ยว่าจะฝนตกมันก็บื้นเลยนะ
โยนลงมาแล้วตึมรถ ลงมา ลงมา
ตอนรถตอนรถ
ไป
ว่าพี่จะมันกี่กันเลย
มาโยนมัน
แก่ไม่ให้เที่ยวเลย เก็บมาเมียน
บางทีมันต่อยแล้วสิ
บ่ทันได้นะบ่ทันได้โทรหาแล้วสำนักนี่
ก็โทรหาล้านน่ะแหม
เขาดังมันเป็นสามต้น
บ่คำว่านั่นก็ให้เขาคันเขียนให้ไปเอามืออื่นเอายังบ่ทัน
เนี่ยมันเขาก็ไม่เงาเลย
เอารถไถได้ไปก่อน
พี่น้องขอตัวไป ไปเปิดน้ำสตูปั่นไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากส้มมาหน่อยพี่น้อง
นี่
ลูกก็เดี๋ยวสมเละบ่สองคนรับ
เขาอยู่พื้นนะสุ
มิดจิลี
มา
สภาพอีเอื้อยดมวิก
บุ้มที่น่ะสุบนนั่นที่เนาะ
พูดว่าทำไม
สภาพอีน้องห่มผ้านอนอูเงียง พี่น้องอูก็เงียง
มันเชือกมันยาว